สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ตัดตอนมาจาก คลิปการเดินทางด้วยไฟล์แอร์เอเชียกรุงเทพดอนเมืองไปคุนหมิงนะครับ ก็อันนี้จะตัดมาเฉพาะตอนลงเครื่อง นะครับที่สนามบินคุนหมิง นะฮะมณฑลยูนนานประเทศจีนครับผมนะฮะคลิปเต็มๆก็ดูได้ในอีกคลิปหนึ่งอันนี้ตัดตอนเพื่อสำหรับใครที่อยากหาข้อมูลการเดินทางไปที่ เมืองคุนหมิงนะครับเมืองหลวงของมณฑล ยูนนานหรือก็วินหนานนะครับประเทศ จีนครับผม ชมกันเลยครับ
กรอกใบ เข้าเมืองครับ arrival card นี่เป็นใบ ขาเข้านะฮะ อันนี้ก็ เขียนว่า外国人入境卡นะถ้าผม จำไม่ผิดนะผม จำเอานะครับเรียนแบบ ครูพักลักจำมาเวลาเดินทาง นะครับ外国人入境卡ก็อันนี้เป็น ให้ใส่อย่างแรกนะครับ มาดูกัน Family name ก็นามสกุลครับใส่นามสกุลก่อน Given name ก็คือชื่อนะ National ก็ Nationality ก็สัญชาตินะ แล้วกำกับภาษาอังกฤษไว้กับภาษาจีน Passport number ก็เบอร์ passport Date of birth ก็ใส่ปีก่อนแล้วก็เดือนแล้วก็วันนะครับ Visa number ก็คือเบอร์วีซ่าของเราที่อยู่ในหน้าวีซ่านะครับ อันนี้เบอร์ ใบกรอกเข้าจีนนะครับ Place of Visa Issuance นั่นก็คือสถานที่ออกวีซ่านะครับ ที่ไหนแบงคอกก็ว่าไป Flight number ด้านซ้ายนะครับ ชื่อ ship name ก็คือชื่อเรือ รถไฟ number ตอนนี้ก็ flight number ก็ใส่ เที่ยวบินเราเที่ยวบินอะไรใส่ไป ด้านขวาบน male female นะครับ ผู้ชายก็ male ครับ female ก็คือผู้หญิงนะครับ男กับ女นะครับ ภาษาจีน แล้วตัวจีน 2 ตัวนี้ด้านบนนะครับ male female ก็เป็นดูด้วยครับเวลาเข้าห้องน้ำเมืองจีน อันนี้เขาบอก purpose of visit นะครับ จุดประสงค์ในการเดินทาง ให้ติ๊กที่เดียว แล้วก็ conference business ก็คือมาประชุมมาธุรกิจ visit ก็มาเยี่ยมญาตินะฮะ sightseeing leisure อันนี้คือเรา ก็คือทัศนาจรนะครับ visiting friend or relative ก็คือมาเยี่ยมเพื่อนหรือเยี่ยมญาติ นะฮะ แล้วก็ return home กลับบ้าน employment อ๋อมาทำงาน settle down มาลงหลักปักฐาน other อื่นๆ study มาเรียนนะครับ เราก็ sightseeing นะครับ in leisure ก็มาทัศนาจร signature ด้านล่างเอาไว้ใส่ ชื่อเราครับเซตชื่อ ด้านล่างประโยคยาวๆนี่ก็คือ I hereby declare that the statement given above is true and accurate ก็คือ ขอประกาศว่าที่ข้อความที่ระบุไว้ด้านบนนั้นเป็นจริงและก็ถูกต้อง คราวนี้ใบขาออกครับ เก็บให้ดีนะฮะ Family name ก็นามสกุล given name นะครับ ก็คือชื่อเรา passport number เบอร์ passport วันเดือนปีเกิดนะฮะแต่ของจีนเขาใส่ปีก่อนนะ ปีเดือนวัน นะฮะ แล้วก็ male female ก็คือผู้ชายผู้หญิง ติ๊กไป flight number ก็คือเที่ยวบินอะไร nationality ก็ไทยครับ แล้วก็ประกาศว่า statement ข้างบนนั้นถูกต้องนะฮะแล้วก็ลงชื่อเรานะครับ ก็ไม่มีอะไรยากครับ แต่ว่าอันซ้ายมือ departure card เนี่ยขาออกเก็บไว้ให้ดีครับ อย่าให้หาย
กดปุ่มเพื่อปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในตำแหน่งตรง
ใกล้จะถึงคุนหมิงแล้วครับ ข้างล่างมีนา
รัดเข็มขัดที่นั่งให้เรียบร้อย พับเก็บโต๊ะหน้าที่นั่งและเปิดม่านบังแสงด้านข้าง
มี เป็นนาแล้วก็เป็นโรงงาน
หากท่านกำลังใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด เช่น คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปเครื่องเล่น MP3 เครื่องเล่นเกมพกพาหรือโทรศัพท์มือถือในรูปแบบระงับสัญญาณ
เดี๋ยว ก็ลงก็จะ เจออีกทีข้างล่างครับผม
ขอความร่วมมือปิดสวิตช์อุปกรณ์ดังกล่าวด้วยครับ และเพื่อความปลอดภัยกรุณางดใช้ห้องน้ำในช่วงเวลานี้ขอบคุณครับ
ตอนนี้ผมใช้มือถือแบบระงับสัญญาณอยู่ครับ
各位贵宾，现在飞机正在下降，为了您的安全起见，洗手间停止使用，请你在座位上坐好，系好安全带，收起小桌板，打开遮光板，调直座椅靠背。为了确保飞行及通讯系统的正常工作，请您不要使用手机、
เดี๋ยวรอเขามาเก็บ
MP3 等电子设备。
ขยะ
谢谢您的合作。
เริ่มเก็บของกันครับ หลังเครื่องครับ ก็มีภูเขาล้อมรอบครับ
啊，高兴的很，回来，心里面感觉舒服。啊，这个人嘛，妈还出去这几天想坐牢了，感觉妈的，只有吃有睡了。哎，又吃不好睡不好，妈，有时候还有点心里边还有点给点恐惧感都有，妈。我出去了，重新出来，你都啊，你机票哈，
นี่ครับเครื่องบินลำที่เรามา
这不是转机嘛？你1万块钱嘛？记得出去不费点啥，现在外国人这不是他们要复杂的他们要写
โฆษณาเต๋อหง อ๋อ นี่ตรง12ปันนามั้งครับที่เขาทำ นี่ฮะทำเป็น วัฒนธรรม ไปนะฮะ น่าจะอยู่แถวจิงหงหรือเชียงรุ่ง เดินตรงเรื่อยๆครับตามทางไป ตามไปครับป้ายบอกว่า baggage claim นะฮะลงข้างล่าง แล้วรวมทั้ง transfer ไป domestic นะครับที่เป็นประเทศ
好老人、小孩。扶梯下行，请靠右站稳，握紧扶手，左侧通行，请照顾好老人、小孩。
Channel feelthai ใน YouTube ครับ สายการนี่ผมรายน้ำวิดีโอครับ ป้ายก็บอก baggage claim นะครับล็อกกระเป๋าไปทางนี้ มีทางลักเล่นนะ นี่ครับ อยู่ไหนเนี่ยเต๋อหง ไม่รู้ที่ไหน ต้องไปหาในแผนที่ โฆษณามา โอ้โหสนามบินครับต้นไม้เยอะจริงๆ มีป้ายไป ห้องน้ำนะครับสีโซเจียนห้องน้ำ ต้นไม้สนามบินเขาเยอะจริง ศุลกากรตรวจคนเข้าเมืองนะครับเดี๋ยวถ่ายไม่ได้เจออีกทีครับ ผ่านแล้วก็มาดู อ๋อนี่ครับคุนหมิง City of Flower เขาบอกว่าเมืองคุนหมิงเนี่ยเป็นเมืองของดอกไม้แล้วก็ Eternal Spring Eternal Spring ก็คือ ฤดูใบไม้ผลิ นิรันดร์กาลนะครับตลอดกาล เพราะว่า คุนหมิงเนี่ย อากาศจะเย็นสบายเหมือนฤดูใบไม้ผลิทั้งปีนะครับ
请照顾好老人、小孩。
ลงไป ตรงตม.ครับเดี๋ยวถ่ายไม่ได้ อันนี้ก่อนนะ ก็ผ่านด่านตม.แล้วนะครับ นะฮะก็มารับกระเป๋า ตรงนี้ไฟดอนเมืองนะฮะ มีอยู่อันเดียวครับขึ้นโดด ไปที่สายพาน4นะครับนะฮะ FD 582ครับ ตรงนี้ก็มีรถเข็นให้นะครับก็กดลงก็จะเคลื่อนที่ได้ นะครับแบบรถเข็น ทั่วไปครับ อีกอย่างครับมีตรงนี้ครับเป็นให้มือจับ นะฮะเหมาะมือมากครับ ก็รอกระเป๋านะครับหมุนมาหมุนมา นี่ครับเบลเลข4ครับสายพานที่4นึงก็มี พวกดิวตี้ฟรีครับไชน่าดิวตี้ฟรี ขายเครื่องสำอางชิเชโดอะไรต่ออะไรนะคลินิก มาแล้วครับกระเป๋าบางอย่างเขาจะใส่ถาดไว้นะครับให้โอ้โหนี่ยังกลิ้งคว่ำเลย จะได้ สะดวกครับ นี่ครับของผมมาถึงแล้ว ออกมาแล้วครับถึงคุนหมิง เรียบร้อยครับนี่ก็ท่าอากาศยานคุนหมิงนะครับ โหใหญ่โตอลังการมาก นั้นมีอะไรมีหุ่นยนต์ด้วยนะ เขาบอกป้ายนี่ถ้า domestic ไปทางขวา ลงไปชั้น2ไปรถไฟใต้ดิน ชั้น1อาหารแล้วก็ชั้น3ออก แล้วก็มีที่พักด้วยนะฮะ นี่ฮาว
您好。
นี่ฮาวโอ้จับมือได้ด้วย你叫什么名字ถามเขาว่าชื่ออะไร รู้เรื่องไหม
长水机场，长水机场，长水机场。
อะไร
重要的名字说三遍。
ก็ไม่รู้
你们要到哪里？出租车去吧
นะ
？Taxi。
不要
不要个。
มีคนถามว่าจะขึ้นแท็กซี่ไหม นี่ฮาว
您好。
我一个七座的车。
ก็มีห้องน้ำนะครับ ครับก็มาถึงเมืองจีนแล้วครับ ท่าอากาศยานคุนหมิงนะฮะ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ